สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไป test รถกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณเรียกผมมาที่ไหนเนี่ย
สนาม
ระหว่างทางที่ผมขับรถผ่านมานะ
ไทยแลนด์เซอร์กิตไง
ผมคิดในใจว่าคือสนามมาดูโอเคนะ แต่รถที่จะมาขับในเนี้ยแม่งผ่านทางที่ผ่านมาได้ยังไงวะ
อ่า
โอ้โห สุดยอดจริงๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Thailand Circuit
นครชัยศรี
วันนี้เราจะมาเอารถมาลง track กันนะฮะทุกคน ซึ่งรถที่
ก็คือ Excel
X-Trail ของผมนั่นเอง ขอบคุณมากครับ ถุย แนะนำตัวละครก่อน อันนี้น้องฮาร์ดและ
สวัสดีครับ
น้องบิวจาก
สวัสดีครับผม
Carnest เย
subscribe นะครับ อย่าลืมนะผมขายของ subscribe ครับ
้ คือ
จะแสนแล้วนะครับพี่อีกนิดเดียว
สองคนนี้เขาทำช่องรีวิวรถแล้วแบบเป็น
ครับ
creator ที่แบบว่าผมติดตามมาตั้งแต่เขาเริ่มช่องใหม่ๆ
พี่รู้ว่าวันแรกที่พี่มาเป็นช่องผมดีใจมากนะผมก็ดูช่องพี่บ้างไง
จริงเหรอ โอ้ขอบคุณมาก
อาจ จะไม่ได้ทั้งหมด
ก็คือเอาเป็นว่าสองคนนี้เขารีวิวรถแหละทุกคนแล้วแบบว่าผมก็ติดตามเขามานานแล้วผมก็ชอบคอนเทนต์เขาแบบจริงใจดีตามชื่อช่องไง
ครับ
Carnest Review Car Honestly ไง
ครับครับ honestly
เห็นป่ะเห็นป่ะ
อันนี้ผมไม่เคยคิดเลยเนี่ย
ไม่ได้
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
อันนี้เอาไปใช้เป็น official message นะ official message เลยด้วย
เออ
ใช่ป่ะ
official message เลยนะเว้ย
ใช่แล้ว
ครับ
ฮาร์ดเขาออกรถใหม่ผมก็เลยอยากจะมาขอนั่งซะหน่อยก็คือคันนี้
ครับ
Toyota GR86 นั่นเอง
ครับ86นะครับ86เป็นตำนานนะครับผม
และเป็น manual ด้วยเกียร์ธรรมดานะฮะ
เป็น MT เท่านั้นนะครับอย่าซื้อเกียร์ออโต้ผมขอร้องอะใครดูคลิปนี้อยู่ผมกราบจริงๆ อย่าซื้อเกียร์ออโต้มันไม่ได้เลยซื้อเกียร์ออโต้นะพี่ไป
<laughs>
M340i พี่ไปอะไรพี่ไป
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ไม่อย่าซื้อออโต้พี่จะเสียใจไปตลอดชีวิตเว้ย
ใช่ป่ะ
ผมบอกเลยนะครับใครที่แบบว่ากลัวท้อเรื่องเกียร์ manual อะคุณยังไม่เคยมีรถ manual ที่คุณรักจริงๆเว้ย
โอ้ทำไม passion คุณเต็มจังวะ
เฮ้ยจริงๆเอ้ยแต่ผมก็ไม่ได้มีรถ manual อย่างเดียวไงผมก็มีพวก
มันก็มีรถอื่นด้วย
มีรถอย่างใช้ด้วย
นั่นแหละมันก็คือคันนี้ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาขอยืมรถน้องฮาร์ดมาลองคันนี้หน่อยนะ
หนึ่ง
ผมละเชื่อวิธีการอัดเสียงเครื่องยนต์ของ
เปิดให้ดูก่อนเปิดให้ดูก่อน
ช่องนี้เขาจริงๆ
ครับ
เอาไมค์ wireless มาต่อกับ
ครับผม
นี่ฝากระโปรงนี่เพื่อ อัดเสียงเครื่องยนต์
เอาเสียงอันนี้เสียง induction
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เสียง
เสียง intake
เสียง intake
intake แล้วก็
มีเสียง
มีในรถอีกเดี๋ยวโชว์ข้างหลังก่อน
โชว์ข้างหลังก่อนโชว์ข้างหลังก่อน
อันนี้เปิดความลับเลยเนี่ย แล้วก็แปะไว้ตรงนี้อันนึง
นี่ แล้วก็มีอีกอันนึงอยู่ตรงนี้เพื่อ
ใช่
เก็บท่อ
เอาไว้
เก็บท่อครับ
นะ
เคยแปะตรงนี้แล้วแต่ตรงเนี้ยไอ้มันจะมีลมจะมี turbulence เยอะ
มันเป่า
turbulence ใช่
ใช่มันจะตีตึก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 
กระจุย
diffuser มันลม
ตึก
มันจะมีเสียงปุ๊บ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 แล้ว
ออก
ใช่
มันน่ารำคาญ
ใช่ครับ
เลยต้องใส่ตรงนี้แล้วใส่นี่ไว้
ใช่ไหม คุณเป็นช่องรถที่ dedicate กับการ อัดเสียงและแบบ
ใช่ครับ
เสียงสำคัญครับ
เขาเรียกว่าอะไร experience อะนะ
ใช่ฮะ
ครับ
ใช่ไหม
gen ที่แล้วโตโยต้าเขามี intake tube
นะ
ยัดเข้ามาจากเครื่องเข้าห้องโดยสาร gen เนี้ย
เรา
ก็คือ
ไม่มี
ใช่ก็คือเมื่อก่อนอ่ะมันมีท่อตรงที่มาจากห้องเครื่องยิงเข้าห้องโดยสารโดยตรงมันเอาเสียงธรรมชาติจากห้องเครื่องอ่ะเข้าห้องโดยสารแต่ปีเนี้ยมันเหมือนว่าเป็นมันปรับเป็นดิจิตอลแทน
เออ เออ
ใส่ speaker แทน
ใส่ speaker แทน
ดังนั้นเราก็
แต่เรายังอยากให้คนได้ยินเสียง intake
ใช่
จริงๆอยู่
ของจริงอยู่
ใช่เราก็เลยเอาไมค์ไปไว้ในนั้น
ก็
ถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่ต้องทำขนาดนี้
เอาให้มันเรียวๆเลย
ใช่ครับใช่
นะ
ถ้ามีแต่เสียงท่อมันเหมือนฟังดนตรีไม่มีเบส
แน่
ต้องมีเครื่องด้วยต้องมี
โอเค
อย่า
โอเค โอเค
อย่า
เอาเลยเอาเลย
อย่า
จริงๆส่วนตัวแบบ
ครับ
หลังบ้านเราผมก็มีไปปรึกษาน้องฮาร์ดเหมือนกันว่าแบบเฮ้ย
ครับ
ซื้อรถอะไรดีอยากได้รถซิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็คุยกันหลายคันอยู่เหมือนกันนะ
เวลาคันอยู่ครับ
จนตอนนี้
จนตอนนี้พี่ต้องไปกับ M2 อย่าไปซื้อ M3
<laughs> อุ้ยทำไมคุณเป็นคนแบบเนี้ย
M2 พี่ M2
คือ M2 จริงเราก็ไปดูมาแล้ว
อืม
แอบไปดูมาแล้วแล้วก็
โฉมพี่โทษนะโฉมนี้หรือโฉมที่แล้วโอเคโอเคนึกว่าจะจั่วนึกว่าจะเบิกมือหนึ่งนึกว่าจะจั่ว
โฉมที่แล้วสิครับโฉมที่แล้ว เอ้ยโฉมที่แล้ว
อ๋อครับครับ
LCI อะไรเงี้ย
ครับครับ
เราชอบมันมากเลยแต่เราแค่ติดอย่างเดียวเลยคือลูกเราต้องนั่งได้ด้วยแล้วมัน
อืม แล้วมันมีเบาะหลังไงมันเป็น coupe มันไม่ใช่แบบสปอร์ตแบบ roadster อย่างนั้นไง
แต่คือแบบเวลาเอา car seat ยกเข้าไปติดมันต้องแบบเอี้ยวตัวเข้าไปไง
อันนั้นน่ะลำบากพี่ไม่ลำบากลูกเรียบร้อย
เนี่ยคือแบบคุณเป็นคนแบบเนี้ยแล้วผมจะเนี่ย ผมลังเลเลยเนี่ยผมลังเลเลย
ถูกว่า
นะ
ผมตอนนี้ผมเล่นเต็มที่แล้วอีก5 ปีผมมีแฟนมีลูกผมก็ทำแบบพี่ไม่ได้แล้ว
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ผมก็เลยรีบใช้เงินให้หมดก่อน
เนี่ยเนี่ย
แน่ แน่วางแผนไงผมเห็นพี่มาก่อนแล้วไง
รีบๆไปซื้อ Type R เพราะ
โอเค โหพี่มีลูกก็ต้องมีค่าประกันลูกค่าเล่าเรียนค่าอาหารค่าหมอค่าอะไรเลี้ยงรถ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปิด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  โอเคครับถึงเวลาแล้วครับอีก5 นาทีสนามปิดเราต้อง
อีก5 นาทีครับ
ผมขอลองเลยนะ
ได้พี่อะไรก็ได้เครื่องห้ามแตก
<laughs> คุณเติมกาวให้ผมอีกแล้ว
อย่าสนเกียร์ผมเติมกาว
ถ่ายให้ผมหน่อย
ได้ครับ
ปรับเบาะตรงไหนวะเป็นนวลข้างล่างใช่ไหม
ผม ใช่ครับรถคันนี้แมนนวลทุกอย่างพี่มันไม่มีอะไรไฟฟ้าในนี้ทั้งนั้นครับ
โอเค จ้า
มันไม่มีอะไรไฟฟ้าในนี้
เฮ้ย จะดับเลยเหรอ
หาคลัตช์อยู่หาคลัตช์อยู่หาคลัตช์มุดค่อยๆปล่อยพี่ค่อยๆปล่อยคลัตช์อยู่สูงครับคลัตช์คันนี้อยู่สูง
เนี่ยหาคัดอยู่ เออเฮ้ยเห็นป่ะ
โอเค
พอได้ เยี่ย อุ้ยช่วงล่าง feel ดีมากๆ feel ดีมากๆ เฮ้ยเบรกมันดีเหมือนกันนะมันแบบว่าคุณไม่เปลี่ยนเบรกมาปะเนี่ย
เปลี่ยนผ้าครับ รถเบาเบรกง่าย
เดี๋ยวเราจะออกไปลองที่ถนนข้างนอกกันเพราะว่าจริงๆอ่ะผมมาหาฮาร์ดวันเนี้ยเพราะว่าผมมาอยากลองเอาคันนี้ไปขับในแบบในถนนจริงๆมากกว่าจริงๆบน
ครับ
track อ่ะไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่าเรายังไลฟ์สไตล์เรายังไม่ได้ถึงขั้นว่ามา
นี่
track บ่อยๆ
โอ้โหผมชอบวิธีเลือกคำพูดพี่มากเลย
แต่เดี๋ยว ผมอ่ะ จะมาให้มันบ่อยขึ้นไง
เออ
ใช่ไหม
เพราะต้องมีรถก่อน
ต้องมีรถก่อนใช่
ต้องมีรถก่อน
มัน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าพี่บูมชิน manual แล้วหรือว่าอะไรแต่ว่าพี่บูมรู้สึกว่า
ครับ
มันขับง่ายนะมันเป็น manual ที่ขับง่ายแล้วก็เหมือนกับที่ฮาร์ดบอกนะว่ามันเหมือนกับมันเหมือนจะขับได้ทุกวันนะ
เหมือนจะ
แต่ว่าเหมือนจะไม่เพราะว่าไม่เคยลองขับทุกวันไงไม่รู้ว่าขับได้จริงเปล่า
ครับ
แล้วฮาร์ดเอาไปใช้แบบใช้
เอ้ยไม่พี่พูดอย่างนี้พี่อยากเอาไปลองขับทุกวันใช่ไหมครับ
daily ป่ะ
อยากเอาไปรีวิวใช่ไหมครับพี่ยอมรับมาเหอะพี่อย่ามาแบบอย่ามาแซวแบบเอ้ยเดี๋ยวกะว่าให้ผมเพราะว่าเอ้ยงั้นพี่เอาไปลองไม่พี่อยากได้อะไรพี่พูดตรงๆเราคุยกันได้เรามาขนาดนี้แล้วพี่
เอ้ย พี่บุม
เมื่อกี้พี่ว่าไงครับพี่จะคุยกับผมว่าไงนะ
แป๊บนึงนะขอ shift เกียร์ก่อน
อ๋ อคิดเยอะคิดเยอะนี่ เดี๋ยวก่อนนะครับขอ shift เกียร์ก่อนนะครับ
ขอ shift เกียร์ก่อน
โอ้พูดอย่างนี้กับสาวเอ้ยเดี๋ยวเราคุยกับเธอนะเดี๋ยวขอ
ผม
shift ก่อนเย้แค่
<laughs> มันได้ว่ะ
ได้
โอ้ NA นี่มันดีจริงๆ
เย้
<laughs>
เย้
โอ้
อันเนี้ยคือรถคันนี้มันไม่ได้เน้นแรงพี่มันเน้นเนียน
เน้นสนุกเน้นเนียน
ใช่เน้นสนุกเน้นเนียนเน้นเข้ากิบเล่นกิบกิบเข้ากิบกิบอะไรอย่างเงี้ยเออเน้นเนียนมากกว่า
ใช่ แล้วความรู้สึกของตัว shifter อ่ะมันแบบ shifter มัน feel ดีอ่ะมันแบบ
อืม
มันไม่ rubbery อ่ะนึกออกใช่ป่ะ
ไม่ใช่สปริงกี้มันกริบเข้าไปเลยครับ
มันกรึบมันกรึบ เนี่ยแล้วจังหวะแบบว่าเนี่ยขับรถออกจากปั๊มน้ำมันแล้วต้องเลี้ยวตัดแบบหลายเลนอ่ะมันก็จะต้องมีความแบบลุ้นๆนิดนึง
speed ชิงจังหวะชิงจังหวะต้องชิงจังหวะไงเพราะว่า
ใช่
เราปล่อยเรา
แล้วเราก็ปล่อยเยอะก็ไม่ได้คลัตช์แม่ง
ใช่
ดับรถดับอีก
อืม
จังหวะสับนี่แม่งโหดจริง คันนี้คือไปเปลี่ยนโช้คมายังหรือยัง
ยังครับเดิม
โช้คเดิมนะ
นะ ทำได้อีกนะครับ
แหม
มันไปต่อได้นะครับ
โอ้ ยอดเยี่ยม เนี่ยเหมือนมาเรียน rev matching มันต้องยังไงวะ
พี่ต้องพี่กดวึ่งเข้ามาถอนเลย
มันต้องเหยียบคลัตช์ก่อนถูกไหมอ๋อเหยียบคลัตช์สุดแล้วบึ้น
เหยียบคลัตช์ก่อนเหยียบคลัตช์แล้วบึ้นแล้วก็ถอน
แล้วก็ถอน
เหยียบเข้าเกียร์ก่อนค่อยถอนครับไม่งั้นจะเสียจังหวะ เอาใหม่
อย่างนี้ฮะ
ครับ
แล้วก็
เหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์
เปลี่ยนเกียร์
เปลี่ยนเกียร์เบิ้ลคันเร่งแล้วค่อยปล่อยอย่างนี้เหรออ๋อ
ขอคันเร่ง ใช่แสดงว่าต้องเบิ้ลแรงกว่านี้หน่อยนึง
โอเค
ถูกแล้ว step ถูกแล้วครับแค่ต้องแรงกว่านี้
step ถูกแล้วอ๋อโอเคโอเค
แล้วมันจะไม่โยกมัน smooth
มันก็จะเป็นแบบปึ๊บ โอ้แต่อันนี้คือเยอะไปอันนี้เติมเยอะไป
อันนั้นเติมเยอะไป จะได้แล้วพี่แล้วจะติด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 แล้ว
โอเคโอเค จะติดแล้วจะติดแล้ว อันนี้น้อยไป
อันนี้น้อยไป
ไม่ยากเลย แล้วคือ throttle response มันไม่เท่ากันด้วยแต่ละคันนะ
เอาไปอีกรอบนึง
ไปเรากลับกันดีกว่า
ขอต้องติดพี่ต้องติดก่อนผม
ต้องติดเหรอต้องติดให้ได้เหรอ
ไม่งั้นครูไม่ปล่อยครูไม่ปล่อยกลับบ้านนะครับอาจารย์ไม่ปล่อยกลับบ้านแล้วไม่ติด
ไม่งั้น โอเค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  โอเคโอเค
เอ้ย
เฮ้ย rev matching ได้เว้ย
yes เดี๋ยวแล้วได้ นี่ผมบอกแล้วคุณเสน่ห์ของ manual เห็นป่ะมันฮาเว้ยมันสนุกเว้ย แล้วพี่คิดดูนะพอพี่คล่องใช่ป่ะ
มันจะมันอ่ะ
แล้วพี่ต้องทำเยอะๆบึ้ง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 โอ้โหโคตรมัน
นี่คือเกียร์ over speed เฮ้ยเฮ้ยเกือบ
เฮ้ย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 
เลี้ยงคลัตช์อยู่ไม่ว่าง เชีย
เย้
เรียบร้อยเกม เฮ้ยแต่มันดีนะมันไม่ต้องบิดพวงกุญแจกลับอ่ะมันแค่กดปุ่มไปอีกทีนึงมันก็กลับขึ้นมาเลย
มา ได้ เอ้ยอย่าแก้เขินดิพี่
เนี่ย ความยากของเกียร์ธรรมดา พี่บูมกลับรู้สึกว่ามันมีความสุขมากเลยที่เวลา ขับเกียร์ธรรมดาให้มัน smooth อ่ะ
ใช่ครับ
ให้มันไม่ต้องกระโชกโฮกฮากอ่ะ
ใช่ครับ
มันเหมือนเป็น skill ที่เราภูมิใจเงียบๆอ่ะนึกออกปะ
ใช่ครับใช่ครับมันมีความสุขกับตัวเองอ่ะเฮ้ยเราทำได้อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่
เหมือนเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆทำอะไร
เนี่ย ไอ สิ่งที่ทำให้พี่บูมไม่สามารถตัดใจจากรถ manual ได้นะ คือเราอยากทำ rev matching เป็นว่ะ แค่เนี้ยแค่นั้นเลยอ่ะ
เนี่ยตอนพี่ผมยืมรถไปถ่ายเนี่ยเดี๋ยวนะเล็บแม็กกันทั้งวันกลับมาพี่คัดผมเป็นอะไรวะ
เออ เออใช่ป่ะ
โธ่
สนุกมากๆสนุกมากๆนะ session ถ่ายรูปก่อน
เราไป session ถ่ายรูปนะครับ แสงเย็นแสงยามเย็นได้ครับ
โอเค เห็นสองคนนี้เป็นแบบนี้นะแต่ผมรู้สึกว่าเขา
ราคาแรก 2699แต่ที่เก็บของ
เป็น
MT
สองคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถแบบเยอะมากเลยอะทุกคนแล้วก็อายุยังไม่เยอะแต่ว่าแบบได้ลองขับมาแล้วหลายแบรนด์มากๆนะครับแล้วก็หลาย
2799 อย่าซื้อผมย้ำนะครับอย่าซื้อออโต้
segment มากๆจนแบบ
เกียร์ 1 ไม่ได้เปลี่ยนเอง 2 เกียร์มันช้า 3 เกียร์มันยาว
เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเชื่อในรีวิวของสองคนนี้ได้แล้วเขาก็แบบค่อนข้างจริงใจกับการรีวิวดีผมชอบ
นะครับ ผมพูดแค่นี้นะการซื้อออโต้คือแบบ คือยังไงอะคือขาซ้ายคุณต้องมีพังผืดหรือเป็นตะคริวง่ายค่อยซื้อออโต้นะ
ถึงแม้ว่า จะขี้บ่นไปหน่อย รถไอ้ฮาร์ดขับดีป่ะ
ดีมากพี่
ดีมาก
โคตรดี โคตรดี
นายไม่เอา manual บ้างเหรอ
ใจเย็นครับเดี๋ยว นี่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 
เนี่ย
เดี๋ยวคัดก็หมดหรอก
เอามันแล้ว
เด็กญี่ปุ่นเด็กญี่ปุ่น
เด็กญี่ปุ่นโคนิจิวะ
เออ